ก่อนการเปิดการลงคะแนน เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง มีหน้าที่จัดที่เลือกตั้ง พร้อมตรวจความเรียบร้อยภายในที่เลือกตั้ง โดยการจัดที่เลือกตั้งนั้น ต้องคำนึงถึงความสะดวกของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน และความเหมาะสมของแต่ละสถานที่ ซึ่งต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดที่เลือกตั้งตามแผนผัง ในกรณีที่เลือกตั้งมีทางเข้าออกทางเดียว และในกรณีที่เลือกตั้งมีทางเข้าออกสองทาง สอง กรณีใช้เต็นท์หรืออาคารเปิดโล่ง ด้านหลังคูหาจะต้องมีฉากหรือวัสดุทึบแสง สูงไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรกั้น หรือปิดบังไว้ไม่ให้ผู้อื่นมองเห็นการลงคะแนน สาม คูหาลงคะแนน ต้องตั้งห่างกันอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร และห่างจากฉากทึบหรือฝาผนัง หนึ่ง เมตร ระหว่างคูหาให้ใช้เชือกกั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเดินอ้อมหลังผู้อื่น อย่าลืมติดเอกสารคำเตือนไว้ในคูหาด้วย สี่ ติดป้ายหรือเครื่องหมายแสดงบริเวณที่เลือกตั้ง ใช้แถบพลาสติกกั้นแสดงขอบเขตของที่เลือกตั้ง และบริเวณโดยรอบที่เลือกตั้ง อย่าลืมสำรวจบริเวณโดยรอบว่ามีป้ายหาเสียงหรือไม่ หากพบเห็นในบริเวณที่เลือกตั้งหรือใกล้เคียงที่สามารถมองเห็นได้จากคูหาลงคะแนน ให้ดำเนินการจัดเก็บ ห้า ติดป้ายระบุที่นั่งแต่ละหน้าที่ของกปน หก จัดที่นั่งตัวแทนพรรคการเมืองในที่ที่ไม่กีดขวางกระบวนการลงคะแนนเลือกตั้ง เจ็ด ตรวจสอบคำสั่งและประกาศที่ปิดไว้ที่ป้ายหน้าหน่วยเลือกตั้งให้ครบถ้วน ถ้าไม่มีหรือชำรุดเสียหาย ให้นำชุดที่ได้รับในวันรับวัสดุอุปกรณ์ไปปิดแทน และกรณีมีประกาศหรือคำสั่งเพิ่มเติม ให้นำมาปิดไว้ให้ครบถ้วน เมื่อจัดที่เลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการก่อนการเปิดการลงคะแนนดังนี้ หนึ่ง นับบัตรเลือกตั้งที่ได้รับอีกครั้งว่าถูกต้องตรงกับที่ได้รับมาหรือไม่ สอง จัดทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้ง ก่อนการออกเสียงลงคะแนน ชุดที่หนึ่ง ปิดประกาศไว้ณป้ายหน้าที่เลือกตั้ง ชุดที่สอง สำหรับส่งให้กกต.เขต และชุดที่สาม เก็บไว้เป็นหลักฐาน สาม ตรวจสอบว่ากปน.มาปฏิบัติงานครบทั้งเก้าคนหรือไม่ หากไม่ครบให้รีบรายงานกกต.เขต เพื่อแต่งตั้งกปน.สำรองมาปฏิบัติหน้าที่แทน สี่ ประชุมแบ่งหน้าที่และซักซ้อมการปฏิบัติงาน เมื่อเตรียมการต่างๆพร้อมแล้ว ให้กปน.เชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่าสองคนไว้เป็นพยานในการเปิดหีบ แสดงว่าเป็นหีบบัตรเปล่า เพื่อเปิดการลงคะแนนในขั้นตอนต่อไป ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์